หาให้บ่อุทิศ เออ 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 วินบอกว่าเลยบ่ อืมอืม นะเอื้อยก็สิจัดแจงให้แต่ละคนแต่ละคนไป แต่ละคนแต่ละคนไป อืมนั่น เอื้อยบ่จัดการผู้ใดมาจัดการให้ โอ้ยเอื้อยจัดการมาได้ หลายหม้องแล้ว <laughs> บ่ได้จัดการต่ออีก <laughs> จัดการต่ออีก จัดการผู้นั้นผู้นี้มันแล้วเรียบร้อยเมียนมัดอัดมือมันได้มีเรือนมีซานอยู่ หลังน้อยหยังใหญ่ก็ไคกว่ามันบ่มีหม้องซุกหัวนอน เอื้อยคิดไปจั่งซี้ล่ะ มันสิได้ไปอยู่เรือนมัน เฮ็ดให้แล้วยังค่าน้ำค่าไฟยากนำแม่อีกอยู่นี่ ซั่วสิอันนั้น <laughs> บักสูคือกัน ค่าน้ำค่าไฟให้จ่ายให้ว่าจักเดือน ซั่วเสียสิอั่น อั่นปล่อยเป็นอิสระได้ น่าหาเรือนให้อยู่แล้วก็ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็ยากนำแม่อีก อืม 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 ยายบอกว่าอย่ามาขอเงินยายเด้อ อั่นอย่าเขียนทวงเดี๋ยวสิส่งให้ดอกยายว่าจั่งซี้ ยายบ่ให้ทวง อั่นทวงเดือนนั้นก็ทวงเดือนนี้ก็ทวงแม่นบ่เที่ยงทวงยายก็รู้เดะว่ายาย อือ ต้องจ่ายค่าน้ำเขา มันแฮ่งทวงซุเดือนซุเดือน บ่ทวงยายก็บ่ลืมเออ เป็นผู้ลางคนนี่เขาสิว่าโอ๊ยไม่ต้องดอกแม่แค่นี้ไม่เป็นไรเขาสิว่าบ่มีจักเที่ยคำแต่ทวงเอากับทวงเอา อืม อืม ยายก็เลยว่าเดือนนี้บ่ทันมีให้เด้อบ่ทันมีเงิน เดี๋ยวอันนั้นสิเอาให้ดอกยายเลยว่าจั่งซี้ ยายเขียนก่อนล่วงหน้าเลย หวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจของคนยายเลยเขียนก่อนล่วงหน้าเลยบอกว่าอย่าฟ้าวมาทวงแม่เด้อเดือนนี้แม่บ่มีเงิน เดี๋ยวเพิ่นสิให้แล้วก็กันบ่หาแต่ทวงกันมีเงินให้โลดนั่นน่ะ อันแฮ่งทวงดีดีเขียนปั๊บโลด ค่าน้ำยังไม่จ่ายเลยแม่บอกว่า ก็บ่หลายดอกต้นไม้นั่นน่ะ บัดนี้ยายยายก็เลยเว้าพ่อใหญ่จ่ายยายว่าจั่งซี้ว่าพ่อใหญ่นายร้อยเนาะ เจ้าไปเข็นต้นไม้ให้ข้อยออกจากอั่นเรือนดองข้อยแหน่ข้อยสิเอาไปปลูกลพบุรี ว่าจั่งซี้ เจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าก็บอกมายายเลยว่าจั่งซี้เนาะ มื้อวานยายถามเลายังบ่ทันได้ตอบยายอยู่น่ะ ก็เลยว่าข่อยสิขนนั่นจากกันสิงห์บุรีไปไว้ลพบุรี <coughs> ข่อยสิเอาไปลงปลูกหรอก ข่อยบ่อยากอันนั่นข่อยสิบ่ได้เสียค่าน้ำค่าหยังให้เขาอีก คันบ่เสียเขาก็สิว่าข่อยบ่มีสัจจาวาจาก็สิหักคอคนใส่หน้านกกดอีกเลยนะ เดี๋ยวก็ก็สิว่าคือเขาเคยว่าให้ข่อยว่าข่อยเว้าบ่เป็นคำเว้าอีกแล้วนะ ให้ให้ว่าถ้าบักคอเฮาจังมังคนนี้มันมันธรรมดา บ่มีจักเทื่อว่าสินั่นเออ แม่ไม่มีเดือนนี้ไม่เป็นไรนะแม่จั่งซั้นจั่งซี้บ่มีจักเทื่อมีแต่สิเอาเดียว อันเว้าเรื่องเอื้อยโกงเอื้อยบ่โกงดอกคันเอื้อยมีเอื้อยจ่ายพรวดโลดแต่บ่มีเอื้อยเลยบ่ได้จ่าย วันนั้นเอื้อยบ่มีเอื้อยเบิกเงินเขาบ่ทันได้แหมเขียนจักๆมาโอ้ยเอื้อยจนว่ากุมกะมับกลับเลย พอเอื้อยอั่น เบิกเงินเขาได้แนวเราเบิกเราก็บ่ได้ทันทีเนาะเบิกเงินเขาเนาะ พอเขาเอามาให้แล้วเอื้อยฟ้าวส่งไปให้ ทันทีเลย เอื้อยบ่รอ อืมอืม บัดนี้เดือนนี้เอื้อยเลยบ่ทันให้ทวงเอื้อยเลยเขียนไปเลยเขียนไปบอกเลย บอกว่าอย่าฟ้าวทวงแม่เด้อแม่บ่มีเงินเดือนนี้ เขียนไปลัดก่อน เขียนไปลัดเลย เพราะว่าได้เงินมาสิเอาให้ดอกว่าว่าสิ บ่ได้ทวงยากดอกว่าซั่นว่า